หัวเอาหัวค่อยโผล่ตามตัวค่อยโผล่ ว่าเอาไม่เปิดด้านก่อนเนี่ยปังแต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 งโยนตัม
โอเคเริ่มเข้าเฟรมแล้วเริ่ม
อ่าแล้วเข้าเฟรมแล้วโยนแล้วพอขึ้นมาเต็มเฟรมระเบิดกดเลยตุ่ม
โอเค
เนี่ย สมมติว่า action
โยนมือเปล่าใช่ไหม
อ่า
อันนี้นี่เรียบร้อยแล้ว
ไม่มันขึ้นแล้วนี่หว่ามันต้องขึ้นอย่างนี้จะไม่เห็นนะอ่ามาประมาณนี้
อ่าอ่านั่นแหละ
เวทประมาณประมาณนี้ปั๊บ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  ปั๊บเห็นเหมือนคนวิ่งมาข้างหลังอ่ะ แล้วก็ ทำท่านิดเดียวไม่เห็นหรอกว่ากล้อง
เราต้องขึ้นอีก
ยังเนี่ยเดี๋ยวก่อนดิดึงตรงนี้ไงแล้วโยนให้ขึ้น
โยนอยู่โยนตกอยู่ที่เดิมอ่ะ
ระเบิด
ให้ให้อย่างเงี้ยเกือบเต็มตัวแล้วระเบิดมันขึ้นด้านหลัง ไฟมันจะได้สวยขึ้นวุม
อ่ะ ก็เดี๋ยวดูกล้องว่า โยนประมาณไหน ทำท่าดึง
เดี๋ยวดู
ประมาณนี้นะโยนนะ
ไม่ต้อง
ไปนู่นแล้ว
ไม่ต้องหันไม่ต้องหันเลยนั่นแหละ
พี่โยนพี่โยนแรงมากเลยแต่ระเบิดพี่หล่นตรงนี้นะ
มันเป็นภาพ
ไม่ไม่ไม่เป็นภาพไม่ไฟสูงเลย
ครับ
ดู
หาอะไรดำๆหาหาเศษไม้เศษอะไรเป็นก้อน
ภาพ มีมีอีกแล้วมีพ็อปมาอีกแล้วครับ มามีมาเรื่อย
ขยัน ขยันขี้ นี่เขามีเห็นแล้วเขาเตรียมตัวมา แล้วปืนอยู่ไหนปืน